สาวแพรเล่น TikTok จนแฟนๆต้องยกให้เป็นคลิปที่แพงที่สุดแห่งปีค่ะ ช่วงเก็บตัวอยู่บ้านจากวิกฤตโควิด-19 ก็ทำให้เหล่าดาราคนดังหลายๆคนว่างเหงาๆหันมาเล่นแอปพลิเคชันยอดฮิตอย่างแอป TikTok จำนวนมากค่ะ เช่นเดียวกันกับดีไซเนอร์คนสวยสาวแพรวทานิกา เจ้าของแบรนด์ดังอย่างวทานิกาที่โด่งดังถึงต่างแดนหลายประเทศ ตั้งแต่เก็บตัวอยู่บ้านสาวแพรก็ได้เล่นแอปดังกล่าวอย่างต่อเนื่องค่ะ พบว่าคลิปที่ดูแพงจนหลายคนต้องตาโตตาค้างกันทั่วหน้า นั่นก็คือคลิปที่สาวแพรเปิดสินค้าแบรนด์หรูต่างๆในโน้ตบุ๊ก และทั้งหมดที่เปิดนั้นถือมีหมดแล้วในแคปชั่นที่ทำเอาแฟนๆถึงกับต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปังมาก นี่สิ รวยจริง แพงหรูหราที่สุดเลยค่ะแม่ ลองมาชมความน่ารักและความหรูหราอลังการของสาวแพรกันได้เลยค่ะ